อืม สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เราก็มาเจอกันกับช่องน้องแก้ม ปนัดดาสาวน้อยลำเพลิน โชว์ เป็นอย่างเขาคือได้เขาดมตอน สองเข้าประมาณสองทุ่มมีอะไรกันรอลุ้นเด้อพี่น้อง อืมรถมาจอด เอาไปจอดตรง
ประเทศรุนแรง
อืม โอ้ติดจอ แอล อี ดี
อืม
รถแห่สาวน้อยกำลังเฮ็ดอย่างน้อเนี่ยเนาะ ติดจอ แอล อี ดี พี่น้อง เป็นบ่อ่าเห็นบ่ จอ แอล อี ดี มาลุ้นกันว่าวันนี้เรามีอะไรพิเศษ น้องแก้มถึงได้แต่งตัวมา
สวัสดีค่ะ เบิ่งหนูแต่งตัว บ่ได้เอาถุงน่องมานำแล้วก็บ่ได้เอาอะไรมาเลยนะ หนูเลยใส่จั่งซี้จ้ะ
โอ้อลังการมากรถแห่พุ่น ป๊าด บักงามบักใหญ่ติดจอ แอล อี ดี แล้วพี่น้อง อ๋อ พวกเจ้าว่าตูอหย่างงางน้ำหนัก สวัสดีครับพ่อโก้ อ้าวทำไมมากันเยอะแยะนี่มีอะไรกันพิเศษไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ
คือคักว่ะคือตุ๊ดจีนคัก
เออ มาดูพระทำไมพักกันมาอย่างก็เนี่ยแตกเซลๆกันก็เนี่ย มีอย่างพิเศษเราลุ้นนะพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
เออมีอะไรพิเศษเราลุ้นค่ะเราลุ้นค่ะ
บุยอะค่ะ
โอ้มีอย่างกันเนาะพุ่นละพุ่นละเตรียมของมาลง ตุ้มนุ่มตุ้มห่มตุ้มโต้กันอยู่ ไปค่ะเข้าไปเอาอันผ้าห่มกับอัน ปลอกหมอนไปซักก่อนพี่น้อง ตั้งแต่มือมาอยู่จนป่านนี้บ่ได้เอาไปซักจักจ้ะ
ห้องไม่ได้กวาดเลย
อ่า
มันสะอาดด้วย
อหย่าง <laughs> อหย่างกองงอยอยู่
เสือเหนียวเนาะเสือเนาะ
เออ
นี่ได้ของน้องอีก
เอาจากแล้ว
เอาไม่ได้ใส่อีก
เอาก็ไอ้หนูก็แม่เอาให้หนูเด้ เก็บอันขวดน้ำคืนนั่นนะ กวาดเอาจากเขาตังค์ด้วยนะเก็บตังค์ให้น้องน้ำด้วยเนี่ย นะลูก เก็บตังค์ให้น้องน้ำ อ๋อได้มาแล้วกวาดจากหน้อยก่อนพี่น้อง อึ๊บอ๋อ กวาดสักหน่อยก่อน
บ่มีถุงน่อง
เอาบ่มีกับบ่ต้องใส่
ใส่จั่งซี้ล่ะ
บ่ได้
<laughs>
เอาก็เอาหัวใจส่งไหม
เออ
ดูเลยโกเด้อ
<laughs>
แก้มแก้ม
วันนี้น่ารักพ่อแต่หักเบิ่งมื้อนี้บ่มีถุงน่อง บ่บ่มี
กล้องหน้าค่ะ กล้องหน้าจะได้อ่านอะไร หัวมันตลก
บัวล่ะ
ไม่อ่านได้ไหน
อ่านได้ไอแคทละเนาะ เอากล้องหลังอ่ะ
แต่ว่าเอากล้องหน้าแล้วเราจะได้รู้ตำแหน่ง จะอ่านใน iPad ก็ได้ iPad อีกก็มีสองเครื่อง
แล้วเบิ่งไอ้กด <sighs> นี่คือกำลังเตรียมสถานที่นะคะ
พิธีกรหนุ่ม มาดคม
อืม
แค่งานแล้วดูคนนี้
เอาเกินหลังหนูก่อนเป็นไรดีขึ้นบ่ แล้วเบิ่งอันเบิ่งอ้ายข่อย อย่าดึงกางเกง อย่าดึง ว่าไม่เห็นสิ เอาก่อนบอก
<laughs>
ฮอตบ่ห่วย
แม่มันสานมันเห็นดาก
โอ้ย
มาเร็วก่อนบ่ เอากันจะบัง
อย่าฝ่าอย่าฝ่ายังเขินอยู่
เอาแล้ว
ใหญ่น่ะบ่นี่
เอาจะบัง
แม่น่ะ
ได้วะ
หนูก็ไม่รู้เพื่อน มันแน่นมากเลยตอนนี้ แน่นมองเนี่ย
แม่นไหมคะกันใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเล่น้อยลงหนาลงมาหลาย
ยัง ยัง ยังเนี่ย
ก็จังว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังซั่นนี่
ครับ
<laughs> แม่ยะดึกกางเกง กันนี่เรากำลังจัดสถานที่นะคะพ่อพ่อแม่
เป็นขนาดนี้ล่ะ
โอ้ยที่ดึงเรื่องอีกเป็นไปดูซี่วงมา
โอ้โหโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs>
เอาอย่าไปคนสวย
อยากเนี่ย
น้องชื่อคนสวยนั่นน่ะพ่อ
อ๋อคนสวย ขอโทษครับ
พลังน้ำ วีผมบ่แยงเวน
เพลงอย่างวะ
ให้ผิวอันนี้ยัง
อ๋อ น้ำตาลนเป็นบัวแดงบ่
เออ
แต่มวนในเพลงเนี่ย
อืม
มันติดข่อยบ่นี่
ที่ดูกันใจสุดสีเด่นน้ำเงินว่าดีเนาะ
ฮะ เอาเดี๋ยวคุยกัน
หัวเราไว้กับหัวเราไว้ได้
<laughs> มาแล้วขอเขา <laughs> มาแล้วขอเขาไฟยิ่งกับไฟใส่
พี่ติ๋มไม่ไม่พวกหนูไม่ได้เอาของเงินนะพวกหนูมาขอข้าว
<laughs> ว่าเดี๋ยวมาขอเงินค่ะนุ้งมาขอเขา
มีอะไรจะมีบอก
เฮ้ยข้างนอกกับแม่ว่าไม่มองอยู่ไปอยู่ในห้องด้วย ให้ไปนอนเด่นในห้อง
นี่ ประกาศประกาศจิ้มหนาด้วยนี่ พี่แกล้งเองประกาศจิ้ม เอา เดี๋ยวไม่คนตาดิ มาติดกันเลยแล้ว
เราบ่ซื้อ ไม่เศร้าบ่ซื่นตื่นขึ้นมาบ่ล้างหน้า เขาใส่จั่งซี้บ่ได้บ่มันสิบ่ตลกมันบ่ ค่ะพ่อแม่อย่าลืมด้วยค่ะมาพอกันในไลฟ์สดเด้อ พ่อดีอ่ะ มาพอกันในไลฟ์สดตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะคะไว้เจอกันบ๊ายบาย